ไม่พอโอเคเราเพิ่งเคยดูข้อมูลมาแล้วว่าภาพต่างน,าน,นั้นกกำลังดึงแสงออกมทุกคนสกนปรกมากเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะอันนี้คืนออาหอย่างอนะื่นต่างๆในเปลือกย่างมันบิกโอเคเปลือกบนนั้นทุกคนคกน,กคน,คน,นี่เป,ป็นของทีต้ออดใส่่วาเราต้องเอาตรงนี้ไปไปเช็คกันทุกคน ก็จะมีเป็นตัวสีแดงมาช่วยอีกทีต่อตัวสีแดงก็ยังไม่ได้ชินอยู่ตอน้แลกวก็มีอะไรหลายอย่างเลยแต่วาต้องหาชิ้นชุดเปียกที่าชิ้นชุดเปียกไม่เจอ